สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ พบกับ คุณครูเก่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับเขาบอกว่าผลคูณของเศษส่วนกับจำนวนนับ ทำได้โดยนะครับนำตัวเศษมาคูณกับจำนวนนับนะครับ โดยที่ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิม เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรก เศษ5ส่วน7คูณกับ4เท่ากับเท่าไหร่ สังเกตดูครับ ด้านหน้าเป็นเศษส่วนครับ ด้านหลังเป็นจำนวนนับ หรือเป็นจำนวนเต็มบวกปกตินะครับ วิธีทำนะครับ เขียนโจทย์ลงมาก่อน เลยนะครับ เท่ากับ เขาบอกว่าให้เรานำตัวเศษก็คือตัวด้านบนนะครับ มาคูณกับจำนวนนับ ก็จะได้ 5 คูณกับ 4 เห็นไหมครับ เอาตัวเศษมาคูณจำนวนนับนะครับ ส่วนนะครับ ขีดยาวๆเลยส่วน 7 สังเกตดูตัว 7 ว่ายังคงเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ เท่ากับ 5 คูณกับ 4 ก็คือตัวเศษก็จะได้ 20 ส่วนนะครับ 7 แล้วก็เขียนเหมือนเดิม สังเกตดูว่าตรงนี้เศษ 20 ส่วน 7 ที่เราได้นะครับ เป็นเศษเกิน ให้เราทำเป็นจำนวนคละนะครับครูเก่งเคยบอกในคลิปที่แล้วมานะครับ ถ้าคำตอบได้เป็นเศษเกินนะครับ เราต้องทำเป็นจำนวนคละ ยังจำได้ไหมครับ นี่ไงครับ วิธีทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับ เราใช้การตั้งหารนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูเก่งได้คำตอบคือ 2 เศษคือ 6 และตัวส่วนคือเลข 7 อ่านเหมือนงองูครับ ยังจำได้ไหมครับ อ่านว่า 2 เศษ 6 ส่วน 7 ใช่ไหมครับ มาดูต่อครับ เท่ากับ 2 นะครับ ขีดไว้เลยนะครับ เศษ 6 ส่วน 7 นี่ครับ จะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ต่อนะครับ เศษ 7 ส่วน 12 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีทำเขียนโจทย์ลงมานะครับ เท่ากับ เขาบอกแล้วว่าให้เรานำตัวเศษมาคูณจำนวนนับครับ ก็จะได้ 7 คูณกับ 7 นะครับ ส่วนนะครับทั้งหมด 12 ครับ ตัวด้านล่างก็ยังคงเหมือนเดิม เท่ากับครับ 7 คูณ 7 เราก็จะได้ 49 ใช่ไหมครับ ส่วนขีดไว้เลยครับ 12 แล้วก็ดึงลงมาที่เดิมครับ เศษ 49 ส่วน 12 เป็นเศษเกินใช่ไหมครับ ให้เราทำในรูปของจำนวนคละนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 4 เศษ 1 ส่วน 12 นะครับ ข้อนี้จะได้คำตอบ 4 เศษ 1 ส่วน 12 ข้อ3ครับ ex 3มาดูต่อเศษ5ส่วน9คูณกับ21เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ครับสังเกตให้ดีนะครับครูเก่งจะมีวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ดูให้ดีนะครับ วิธีทำนะครับเขียนโจทย์ลงมาก่อนเลยครับเท่ากับครับเขาบอกว่าให้เรานำตัวเศษใช่ไหมครับมาคูณจำนวนนับก็จะได้5คูณกับ21ครับ ส่วนทั้งหมดก็คือ9ครับด้านล่างตัวเดียวนะครับ คราวนี้นักเรียนสังเกตครับถ้าเราเอา5ไปคูณกับ21ค่าของเราก็จะได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับและส่วน9พอคำตอบที่เราได้ครับเราต้องมาตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลขจะเยอะขึ้นก็จะยากขึ้นครับแต่นักเรียนสังเกตดูครับว่าตัวส่วนเราเลข9ครับตัวบนเราเลข21ครับและเลข5ครับ เราสามารถทำการตัดทอนได้ครับก็คือตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนในขั้นตอนนี้เลยครับจะเร็วขึ้นครับ ครูเก่งก็ตัดได้คือครูเก่งตัด21กับ9ครับครูเก่งก็ขีดทิ้งก่อนเลยครับ ก็คือใช้แม่3ครูเก่งใช้แม่3นะครับ3อะไรได้9 3 3 9เห็นไหมครับ3อะไรได้21 3 7 21เห็นไหมครับ ดังนั้นครับมาดูครับเท่ากับตัวบนเราจะเหลือ5คูณกับ7เห็นไหมครับส่วนด้วยทั้งหมดตรงนี้ จะเป็นเลข3แล้วนะครับเพราะเราตัดไปแล้วเมื่อกี้ เท่ากับ5คูณกับ7เราก็จะได้4 35ส่วน3แต่ตรงนี้เป็นเศษเกินครับให้เราทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ นะครับเราก็จะได้11เศษ2ส่วน3นะครับข้อนี้ จะได้คำตอบ11เศษ2ส่วน3เรามาดูตัวอย่างที่4ต่อเลยนะครับ เศษ5ส่วน18คูณ45เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะครับเขียนโจทย์ลงมาเท่ากับ เราก็เอา5ไปคูณ45ครับตั้งไว้ก่อนครับไม่ต้องหาคำตอบก่อนนะครับเขียนมาก่อน ส่วนด้วยนะครับทั้งหมด18ด้านล่าง คราวนี้สังเกตไหมครับว่า18กับ45เราตัดได้ครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะใช้แม่ไหนสามารถตัด18กับ45ได้ครับ ครูเก่งใช้แม่9ครับเพราะฉะนั้นสูตรคูณถ้าท่องได้เยี่ยมเลยครับ มันฝึกท่องสูตรคูณบ่อยๆนะครับ9อะไรที่18 9 2 18เห็นไหมครับอยู่ด้านล่างก็เขียนด้านล่างนะครับ9อะไรที่45ครับ9 5 45ครับอยู่ด้านบนก็เขียนด้านบนนะครับ แต่สังเกตดูว่า5กับ5เราตัดไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเศษกับเศษตัดไม่ได้นะครับต้องตัดเศษกับส่วนเท่านั้น เท่ากับตัวบนก็จะเหลือ5คูณกับ5นะครับส่วนทั้งหมด2ครับ เท่ากับ5คูณ5นะครับก็จะได้เศษ25ส่วน2เป็นเศษเกินครับทำเป็นจำนวนคละนะครับก็จะได้เท่ากับ12เศษ1ส่วน2นะครับจะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเรามาสรุปบทเรียนกันนะครับ เขาบอกว่าการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะครับทำได้โดย ให้เรานำตัวเศษคูณกับจำนวนนับนะครับโดยที่ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าหากเกิดเราสามารถตัดตัวเศษตัวส่วนได้นะครับให้เราทำการตัดก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาคูณกันนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับพอจะเข้าใจไหมครับ วันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ